มองอย่ามองมองข้างบนมองข้างบน
มองข้างบนลูกมอง
ไม่ใช่มองนี่เลย เหยียบ
ทีนี้ติดใจเหยียบกลับอีก
เอาหน้าขึ้นข้างบน หน้าขึ้นบน
ย้อนมา
น้องนายมองแม่สิลูก
จะให้ไปแล้วไม่ได้ให้ไปทำที่ไหนนะให้ตลอดชีวิตทำได้ทุกที่ ตกลงไหม
เดินเองด้วยนี่ไม่
ตกลงค่ะ
ตกลงไหม
ต้อง
ตกลงค่ะ
แก้วขวดบาทก็จับมือได้ดู
แม่มันไปไหนกันแล้ว
บ่อยได้แล้วเหยียบดิว่าที่กูให้
เดินแล้วไหม
น้ำหมดปะคนละแก้วกันก็ยังได้นึกออกไหม
เดินไป
เหยียบไป แตะข้างหลังแล้วนะ
ค่ะ
แตะไหมให้ดู แตะไหม
ค่ะ
แตะข้างหลังแล้วลูก
ทีนี้ไม่กลัวแล้วเดินใหญ่เลย
เป็นไงมั่งน้องนายรู้สึกยังไง รู้สึกยังไง
กูอยากให้
เหรอ
แค่เจ็บๆแต่ไม่มีบาดแผล
แค่เจ็บเจ็บแต่มีบาดแผลไหม ไหนเอาขาขึ้นให้แม่ดูดิ
ให้ ให้แม่ดูดิ
อีกข้างหนึ่งอ่ะ
น่าจะมี
ดูนี้เลือดออกไหม
เลือดออก
เขาให้น้องนายเราไม่มีเลือดสักหยดเลย
ก็ใจกล้าอะไรเงี้ยเดินไปคน
นะ
นะ
โอ้ถ้าเป็นเด็กคนอื่นนี่ไม่กล้าเนี่ย
ไม่ได้เหยียบ
ไม่ได้อยากให้เดินก็เดินได้ไอ้นาย
ช็อ ต
นายลูก เดินได้ตลอดชีวิตมึงลองเดินเลย
ตายเร็วน่าจะแย่อยู่แล้ว
เดินเลยเดินเลยเดิน
นึกออกไหม
ไป
เลย
คำว่าให้อะไร
นู่นเลย
ให้ตลอดชีวิต
วิ่ง
ให้ตลอดชีวิตไง
น้องนาย อ่ะ
เดินไหมให้แม่ถ่าย
ขอบคุณครับขอยังไว้ขอยัง
ใจกล้าแล้วทีแรกก็ไม่กล้าเลยใจกล้าแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ขอบคุณรวมมึงได้เอง